สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนแลนาเฮานะคะ วันนี้จะพามาเก็บพริกไปทำกับข้าวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกเหลืองนะคะ ที่เขาไว้ใช้ทำซอสพริกกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลูกเขายังไม่แก่ดี เขาก็จะเป็นคล้ายๆพริกหนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกบางส่วนไปลองทำกับข้าวกันดูนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเด็ดเลยนะคะ เลือกลูกใหญ่ๆล่างๆว่า รสชาติเขาจะอร่อยไหมจะผ่านหรือเปล่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ลูกเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะ โดนแมงวันทองค่ะเล่นงาน ก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บต่อกันนะคะ ตอนนี้เราได้พริกพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบวบงูกันต่อค่ะ แล้วก็จะเป็นต้นหอมค่ะ ด้านนี้จะเป็นบวบงูนะคะ ที่เราจะ เออไม่ใช่ค่ะ บวบพม่าพูดผิดเนี่ยค่ะ ที่เราจะเก็บไปทำกับข้าวเย็นนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะกำลังออกลูกเลยค่ะ หลายลูกเลย ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ดูค่ะ ลูกยาวมาก ถ้าเผื่อเขาขึ้นค้างนะคะ เขาก็จะยาวกว่านี้นะคะ แต่พอดี เขาไม่มีที่ไปก็เลยงอๆแบบนี้ค่ะ โค้งๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำกับข้าวกันนะคะ นี่ค่ะบวบพม่าของเรานะคะ เก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บต้นหอมต่ออีกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บต้นหอมกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นต้นหอมที่กอใหญ่ๆนะคะ เก็บไปไว้ทำกับข้าวค่ะ นี่ค่ะก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราเก็บจำหน่ายด้วยนะคะ เราจะเลือกเอากอใหญ่ๆค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะถอนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำแล้วก็ลอกค่ะ เดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะนี่ค่ะต้นหอมของเราค่ะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ สดด้วย เดี๋ยวเราจะไปเก็บใบกะเพรากันต่อนะคะ นี่ค่ะ แปลงกะเพราของเรานะคะ ดอกออกเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราตัดออกไม่ทันค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดยอดที่เขาไม่มีดอกเอาไว้ทำกับข้าวกันนะคะ ต้นกะเพรา เราต้องพยายามแต่งกิ่งให้เขานะคะ ถ้าเผื่อเขาออกดอกมาแบบนี้ให้ตัดแต่งกิ่งให้นะคะ แล้วเขาก็จะแทงยอดออกมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะแบบนี้ให้เราเก็บรับประทานแล้วก็เก็บจำหน่ายได้เรื่อยๆค่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบกะเพราของเรานะคะ นี่แหละค่ะ ตลาดสดของเราค่ะ อยู่ในสวนนี้เลยค่ะ วันนี้ ขอลาด้วยภาพสวยๆของผักสดๆจากสวนแลนาเฮานะคะ กะเพราค่ะ ต้นหอมค่ะ บวบพม่านะคะ แล้วก็ พริกสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ